รวมผลงานปีที่แล้ว พี่ฉอดสรุปผลงานปีที่แล้วหลังประกาศลาออกจากแกรมมี่ จากประเด็นร้อนแรงที่สุดในวงการบันเทิงตอนนี้ที่หลายคนต่างตกใจไปพร้อมๆกันเมื่อบริษัท GMM แกรมมี่ จำกัดมหาชน ยื่นหนังสือถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเรื่องการแจ้งการลาออกของกรรมการบริษัทโดยระบุว่า ขอเรียนให้ทราบว่า ดร.ลักขณา ลีละยุทธโยธิน และนางสายทิพย์มนตรีกุล ณ อยุธยาหรือดีเจพี่ฉอด ซึ่งดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทได้ยื่นหนังสือลาออกจากการดำรงตำแหน่งดังกล่าวแล้ว ซึ่งทางด้านอินสตาแกรมของพี่ฉอดนะครับ มีผู้ติดตามกว่า ห้าแสน คนได้โพสต์ผลงานที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยรวบรวมโปสเตอร์ซีรีส์ไว้มากมาย พร้อมระบุแคปชั่นว่าสรุปงานกันหน่อยปีที่แล้วทำอะไรกันบ้าง ดูกันครบไหมคะ ชอบเรื่องไหนกันคะ ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ยังมีเรื่องจริงที่เป็นบทเรียนแห่งความรักให้เรียนรู้กันต่อไปนะครับ และนี่คือผลงานของพี่ฉอดนะ ซึ่งพี่ฉอดเนี่ยก็ได้โพสต์ผลงานทั้งหมดนะสรุปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะใน ไอ จี ส่วนตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมภาพพร้อมๆกันเลยละกันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายนะ บอกว่าชอบทุกเรื่อง แถมยังมีบางคนเนี่ยตกใจเมื่อทราบข่าวว่าพี่ฉอดเนี่ยลาออกจริงๆใช่ไหมครับ และคุณล่ะชอบเรื่องไหนกันบ้างนะ ที่เป็นผลงานที่ดีเจพี่ฉอดได้สร้างไว้นะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน